ลูกพระธัมฯ ชาวเดนมาร์กและชาวไทย พร้อมด้วยบุตรหลาน ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับลูกพระธัมฯ ทั่วโลก เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น ณ วัดพระธรรมกายคอร์ซัวร์ ลุสโก ประเทศเดนมาร์ก โดยรับสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ซึ่งพิธีบูชาข้าวพระเป็นขนบธรรมเนียมที่สืบทอดกันมายาวนาน แม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงปรินิพพานแล้ว ยังมีมหาชนจำนวนมากที่มีกุศลศรัทธาอยากจะใส่บาตรพระพุทธองค์ จึงได้อัญเชิญพุทธปฏิมากรมาประดิษฐานไว้บนโต๊ะหมู่บูชา แล้วนำภัตตาหารอันประณีตและดอกไม้ธูปเทียนมาถวายบูชา ประดุจพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ จากนั้นได้ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าสามัคคีคือ กัลยาณมิตรเพีย มิเคลเซน และกัลยาณมิตรมณีวรรณแก้วการมิเคลเซน พร้อมกันนี้คณะประธานผ้าป่าก็ได้น้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ซึ่งบรรยากาศงานบุญตลอดทั้งวัน สร้างความปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ